เอาด้านนู้นต่ออีกด้านใหญ่อะเออ
พี่พี่พี่ยูดันหน่อยดันดันหน้าเออ ตรงตรงหน้าค้อนให้ตรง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 
แต่เราจะได้เลือกได้ยามเปลี่ยนไอ้ด้ามควาลักี้มั่ง
พี่ยูไม่ตรงเออ วันนี้มาไม่แข็งสักคน ตี จับค้อนระวังโดนมือ เฮ้ยเล่นกล้ามต้องตึงๆหน่อย
แขนกล้ามเนื้อเริ่มตึงแล้ว
ปกตินี่ตอกลึกสุดกี่เมตรพี่
บ้านเราเจอสูงสุดเท่าไหร่สิบสิบสี่มั้ง
สิบสี่เมตรโอ้โห
แถว เนินตะแมวอะครับ
ครับ
ตรงโรงเรียนชายอะ
ครับ
ข้ามโรงเรียนชายสนามกีฬาครับ
อ๋อ
อ่ารู้สึกจะสิบสี่เมตร
โอ้
เจ็บไปแล้ว
ลงมาหน่อย
โอ้ยอยู่ เจ็ด แปด เก้า พอ
เดี๋ยวก็โทรมา
ได้ครับ